สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่น้องเข้าครัวอีกแล้ว หมกหน่อไม้ค่ะพี่น้องหน่อไม้บักหลายหนึ่งนะคะ พุ่นน่ะหน่อไม้สองถุงบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สิมีหมูหมูสามชั้นแน่แล้วก็บ่สามชั้นแน่ปนกันเนาะค่ะเนาะก็หลายเติบค่ะพี่น้องก็สิได้หมกเพื่อหมู่เพื่อพวกน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็ เครื่องนี่ค่ะตำไว้แล้ว หอมกระเทียมพริก เนาะค่ะตำไว้แล้วแล้วก็น้ำปลาร้าข้าวเบื่อค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักอีตูก็ทั้งสดทั้งเหี่ยวค่ะแล้วก็ เอ่อ ใบผักกูดค่ะ มาเริ่มเฮ็ดน้ำกันเลยค่ะเอาน้ำยานางค่ะมีน้ำยานางน้ำเนาะค่ะเนาะ มาเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่ถุงมือนะคะเนาะ ค่อยสิได้ค้น สิได้ขยำขยำค่ะ นี่ แล้วก็ ใส่เครื่องที่ตำไว้ค่ะนี่ใส่ลงไปเลยหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ให้รสชาติแซ่บๆน้ำปลาร้าข้นๆนะคะ ใส่หลายเติบ เสียดาย เสียดายเด้อเสียดายหัวใจ ข้าวเบื่อค่ะ ข้าวเบื่อกะสิใส่ให้มันเป็นเอเล่นะคะ ใส่น้ำใบยะนาง ยะนางกระป๋องนะคะเด้อ สิละค่ะอยู่เมืองนอกเมืองนะ หาของสดกินยาก มีอย่างก็กินอันนั้นเนาะค่ะเนาะใส่ผงชูรส โอ้พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ <laughs> ใส่มันลงไปบัดนี้ค่อยสิขยำนะคะ เกิดเป็นหมอลำช่างละกำน้อยนะ สิใส่ ผักลงไป ใบผักกูด ค่อยสิใส่ ต้นหอมลงไป ป้าพี่น้องค่ะต้นหอมข่อยขึ้นหลายเที่ย ขยำขยำขยำเครื่องให้มันเข้าเข้ากันเนาะค่ะเนาะ เริ่มเป็นเอเล่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบื้องหน้าตาตอนเฮ็ดมันก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะแต่ว่าแล้วๆมันหังแซ่บเนาะค่ะเนาะตอนแล้วๆนะ อือฮึ ผักหลายๆแล้วก็ ใส่หน่อไม้นะคะ ป้าดพี่น้องคะข่อยสิบ่ได้ใส่หม้อมันบ่พอ อุ้ยพออยู่ <laughs> อือฮึ แล้วก็สิขยำจังซี่ แต่ว่าตอนแรกๆของสิแซ่บเด้อค่ะเด้อกินกับข้าวเหนียว หมูนี่หลายขนาดจักหมกหน่อไม้จักหมกหมูค่ะพี่น้องค่ะหมูบอกว่าให้ใส่หมูหลายๆ ก็สิแจกไปผู้ละหมกผู้ละหมกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะพี่น้องเฮ็ดคือข่อยบ่เนาะ <laughs> ข่อยบ่มีครกใหญ่ใส่ตำตำโคเลโคเลก็สิเอาจั่งซี้ล่ะซิมมึงจักหน่อยเนาะค่ะ อืมแต่ว่าแซ่บแซ่บแซ่บ พี่น้องค่ะข่อยสิใส่หน่อไม้เห็นหมดนี่ล่ะเนาะค่ะ เสียดาย ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี ผักก็ใส่หมดเลยเนาะค่ะเนาะข่อยบ่ได้ปานีปลาใส เสียดายมัน ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป อ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี ขออนุญาตโคเลกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้ที่แล้วมาเริ่มหมกเลยเนาะค่ะข่อยก็ใส่อัน ใส่อันนี้คือเก่าค่ะใส่กระดาษฟอยล์ นะคะ นี่ หมกเลย ใส่หมู หลายเติบ ซ้ำนี่ก็พอนะคะโอ้ยสิหมกหน่อยพูดบ่พี่น้องค่ะก็สิได้หลายหมกแท้ เอาหมกสีใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าหมูก็หลายหน่อไม้ก็หลาย นี่ใส่น้ำน้ำจังสิเป็นอุจุเนาะค่ะเนาะ มันจะได้เป็นอุจุ มื้อนี้ข่อยบ่หมกใส่อันเตาอบนะคะโอ้ก็น้อยแท้พี่น้องค่ะกระดาษ มื้อนี้ข่อยสิหมกใส่เตาใส่ใส่ซึ้งเนาะค่ะหนึ่งใส่ซึ้ง อืม ข่อยดึงกระดาษน้อยโพด อือฮึฮึ อือฮึฮึ พอได้อยู่ค่ะ อืม ก็เอาหมกแบบนี้ละค่ะ หลายๆพอได้หลายหมกเติบนะคะเนาะ กันจ้ากลับกันนาเถิดน้อง นี่ จะได้เป็นน้ำเอเล่ ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ เจ้าของกินแน่นะคะ หมกหน่อไม้กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เขาสิมีแก้วบักพริกพร้อมนะคะ นี่ โอ้ยใส่หลายเติบก่อน ให้มันได้จาก ซอ ปาดหมูขึ้นหลายค่ะพี่น้องค่ะ ใส่น้ำลงไปน้ำเนาะค่ะ ที่ได้เป็นอุจุน้ำกิน อืมบาทนี้ อืมบาทนี้ อือฮึ อือฮึ สำนิกเอาละ นะคะจะมาเบิ่งตอนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิได้ลายหมกเติบอยู่เนาะค่ะ ค่ะมาพอกันตอนกินค่ะพี่น้องค่ะหมกหน่อไม้กันแล้วแล้ว พี่น้องเบิ่งหน้าตาตอน แซ่บอยู่ค่ะ มีข้าวเหนียวพร้อมด้วยค่ะ ว่าสิแก้วบกพริกพร้อมเนาะค่ะว่าสิอันเฮ็ดแก้วบกพริกดิบแต่ว่าหังหิวข้าว หมูหลายคักไหมค่ะพี่น้องคะ <laughs> แต่ละหมกนี่หมูบักหลายหนึ่ง ฮ้อน แซ่บค่ะ ได้ทั้งเบิดแปดหมกมีแต่หมกใหญ่ๆค่ะ หอมใบผักกูด มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องไปค่ะทั้งบ้านพี่น้องได้อย่างกินเนาะค่ะเนาะ เผ็ดเติบอยู่ด้วยค่ะ เบิ่งสีคือสิบ่เผ็ดแต่ว่าก็เผ็ดเติบ ใส่พริกหลายเติบนะคะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ลูกโดดนะคะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยสู้เผ็ดครับเพราะมันใดไหมค่ะ จากแพ้เผ็ดจังหน่อย <laughs> กินเผ็ดบ่ค่อยเก่งหรอไหมค่ะ แฟนบ่ทันได้กลับค่ะ แล้วไปฝึกบินเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็กลับ มื้ออื่นก็ไปอีกค่ะ เราสวนไปนำ <laughs> แต่ว่าคือสิบ่ไปมันถ่าโดน คันไปนำกันก็ไปนั่งถ่าข้าวหม้อข้าวหม้อ <laughs> สั่งแต่แนวกินมากิน ผู้นั่งถ่าอยู่ใต้ล่าง หาลางเทื่ออั่นเลาสวนขึ้นไปนำค่ะ แต่ว่าอั่นยามเขาเจ้าฝึกบินจั่งซี้บ่เป็นตาขึ้นนำค่ะ มันเป็นตาย้าน เพราะว่าเขาเจ้าสิมีผาดโผนแหน่หยังแหน่เนาะค่ะ ตาย้านค่ะ แล้วโอ๊ยข้อยบ่ขึ้นข้อยย้าน แต่บินธรรมดาก็ย้านแล้วเนาะค่ะ บ่ได้เว้าเล่นนะคะแซ่บแซ่บสิบ่แซ่บไปไสหมูเกือบโลพี่น้องเอ้ย หมูนี่หกขีดหกขีดกว่าๆค่ะ ข่อยหั่นใส่ อันหมูสามชั้นชิ้นหนึ่งนอกนั้นก็เป็นหมู อันหมูหมูที่เป็นหมูติดมันไหมค่ะ ปลาร้านัวนัว ที่แรกข่อยว่าสิใส่อั่นใส่ปลาอินทรีพร้อม เอาปลาอินทรีมาบดใส่เห็นไหมคะ ก็แซ่บคือกัน ปลาอินทรีบดใส่อั่นน้ำปลาร้าข้นใส่น้ำปลาร้า ปลาทูเค็มก็ได้เนาะค่ะแซ่บคือกัน กะปิก็หอมเด้อค่ะ ใส่ทั้งปลาร้าใส่ทั้งกะปินะสิหอม เอาค่ะพี่น้องป้องไปค่ะจังพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาเบิ่งมาแย้งเนาะค่ะเนาะจังพ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ